กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านกับผมพลเอกพิสิทธิ์ สิทธิสารประธานอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่2รับมอบจากท่านก้านรงค์จันทิกประธานคณะกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญให้มานำเสนอผลการศึกษารายงานผู้สอบบัญชีรายงานการเงินและรายงานการประเมินผลการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2565 โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้ที่ประชุมได้รับทราบก่อนอื่นผมขออนุญาตเรียนให้ที่ประชุมทราบว่าต้องขอขอบพระคุณทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ให้ความสำคัญในการปรับปรุงการจัดทำรายงานตามคำแนะนำของวุฒิสภาโดยได้ปรับปรุงการตรวจสอบองค์กรอิสระให้มีความรวดเร็วเป็นไปในทางเดียวกันและส่งผลตรวจให้วุฒิสภาโดยรวดเร็วมีเนื้อหาที่ชัดเจนมากขึ้นและมีหลักฐานอ้างอิงเรื่องนี้นับว่าเป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานอื่นด้วยทั้งนี้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินควรส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญทำการประเมินการใช้จ่ายตนเองในชั้นต้นก่อนโดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอาจช่วยวางแนวทางในการปฏิบัติให้หลังจากนั้นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจึงใช้ข้อมูลดังกล่าวนี้มาประกอบการพิจารณาในชั้นต่อไปโดยแสดงให้เห็นภาพว่าผลการประเมินส่งผลต่อความประหยัดเป็นไปตามเป้าหมายมีประสิทธิภาพเกิดผลสัมฤทธิ์คุ้มค่าเป็นไปตามเป้าหมายอย่างไรแทนที่จะทำการวิเคราะห์และประเมินใหม่ซึ่งเป็นการซับซ้อนและต้องใช้เวลามากขึ้น สำหรับในส่วนของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผมขอสรุปเนื้อหาที่สำคัญจากผลการศึกษาโดยรวมจากการศึกษามีข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ งบแสดงฐานะการเงินในท้ายเล่มของรายงานประจำปี 65 ของคณะกรรมการปปช.นั้นมีความสำคัญต่อการติดตามตรวจสอบประเมินผลการทำงานขององค์กรเป็นอย่างมากซึ่งคนทั่วไปอาจไม่ทราบว่างบแสดงฐานะทางการเงินของรายงานประจำปีกับงบแสดงฐานะการเงินที่ผ่านการรับรองจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนั้นมีข้อมูลไม่ตรงกัน ดังนั้นคณะกรรมการขอเน้นย้ำว่าควรใช้ฉบับที่ผ่านการรับรองของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาเป็นข้อมูลเพื่อความถูกต้องและน่าเชื่อถือเรื่องนี้เรียนมาหลายปีแล้วนะครับจนปีนี้เป็นปีสุดท้ายของปปช.แล้วก็ยัง ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ข้อกฎหมายท่านต้องไปคุยกันเองนะครับปปช.กับสตง.นะครับกฎหมายสตง.รายงานนะครับแต่ผู้ตรวจการแผ่นดินท่านทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรายงานในของเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับว่าทำไมผู้ตรวจการแผ่นดินถึงแนบรายงานการเงินมารายงานประจำปีได้ เรื่องที่สองครับเรื่องการจัดแผนทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง อย่างที่ท่านว่าครับปปช.มอบอำนาจให้แยกดำเนินการได้ แต่ทำให้ผู้บริหารไม่มีเครื่องมือในการติดตามและปรับปรุงการดำเนินงานในภาพรวมได้อย่างสมบูรณ์อีกทั้งยังพบว่าการรายงานของปปช.ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมีรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างที่ท่านได้เรียนนั่นแหละครับ เรื่องที่ 3 เรื่องการใช้จ่ายงบประมาณไม่เป็นไปตามแผนในเล่มสีชมพูหน้า 28 นะครับพบว่าสำนักงานปปช.มีแนวโน้มการกักเงินไว้เบิกเหลื่อมปีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสำนักงานปปช.จะมีการแต่งตั้งคณะทำงานติดตามประเมินผลการปฏิบัติเพื่อกำกับติดตามและเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณและเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณแต่ก็ยังไม่มีปัญหาดังกล่าวที่ได้กล่าวมาแล้วเรื่องที่ 4 ครับจากการประเมินของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพบว่าสำนักงานปปช.ไม่สามารถดำเนินได้ตามเป้าหมายและตัวชี้วัด นะครับในหน้า 46 ถึง 48 เล่มสีชมพูนะครับเรื่องแรกหน่วยงานภาครัฐที่ผ่านการประเมิน ITA มีเป้าหมายไม่น้อยกว่า80% แต่ท่านดำเนินการได้เพียง 70.52 นะครับ เรื่องที่ 2 ครับ เรื่องที่ทำการปปช.มีมติให้ไต่สวนปีงบประมาณ 2563 กำหนดให้เป้าหมายแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 2 ปีร้อยละ 100สำนักงานปปช.ดำเนินการได้ 28.02% ต่ำกว่าแผนถึง 71.98% นะครับ คณะกรรมการมีข้อเสนอแนะโดยรวมต่อสำนักงานปปช.ดังนี้ สำนักงานปปช.ควรให้ความสำคัญในการกำหนดแผนการจัดซื้อจัดจ้างในภาพรวมเพื่อให้สามารถติดตามและกำกับดูแลเป็นไปตามเป้าหมายและเวลาที่กำหนดรวมทั้งควรปรับปรุงรูปแบบแบบฟอร์มในการรายงานให้เป็นไปทางเดียวกัน เรื่องที่ 2 ครับรายงานประเมินผลการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินนั้นถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่จะเป็นการสะท้อนเห็นภาพขบวนการทำงานขององค์กรได้ทั้งระบบอย่างชัดเจน หลังจากที่ได้มีการใช้จ่ายงบไปมาแล้วซึ่งผลการประเมินได้แสดงให้เห็นว่าสำนักงานปปช.มีแนวโน้มการเงินไว้เบิกเหลื่อมสูงปีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสำนักงานปปช.ควรให้ความสำคัญในเรื่องการปรับปรุงกระบวนการบริหารงานทั้งระบบ และสามารถนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โดยพิจารณาถึงความสมเหตุสมผลมีความคุ้มค่าเพียงพอและเหมาะสมสุดท้ายครับที่สำคัญที่อยากจะเน้นคือว่าองค์กรเองต้องกล้าเผชิญกับปัญหาและมีความตั้งใจจริงในการแก้ไขเพื่อสร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นในองค์กรซึ่งจะช่วยรับความร่วมมือจากผู้มีส่วนข้องทุกฝ่ายมากยิ่งขึ้นต่อไปขอบคุณครับ